มาถึงภาพสรุปกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูสิ่งที่น้องๆได้ใน 3 topic ใหญ่ๆ ก็คือ ก่อนสัมภาษณ์งาน ระหว่างสัมภาษณ์งาน แล้วก็หลังจากสัมภาษณ์งานน้องๆต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนสัมภาษณ์งานเนี่ยพี่ได้ติวเรื่องของบุคลิกภาพภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผม การแต่งหน้า การดูแลผิวพรรณ การแต่งตัวนะคะ น้องๆก็หวังว่าคงจะได้อะไรจากตรงนี้เยอะ เพราะว่ามันเป็นการสร้าง first impression ก็คือความประทับใจแรกพบให้กับคณะกรรมการนะคะ หลังจากที่น้องๆเตรียมตัวเองเสร็จแล้วก็ไปในส่วนของเอกสาร อย่าลืมนะที่พี่บอกว่าเตรียมเอกสาร 3-5 เซตในการไปสัมภาษณ์งานเผื่อเจอกรรมการ 3 คนอะไรอย่างเงี้ยน้องๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็ มารยาทในการสัมภาษณ์งานก็คือ take note ไว้นะเคาะประตูขออนุญาตนั่งอะไรต่างๆ เหล่านี้ และที่สำคัญในการขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ ในส่วนของโซเชียลมีเดียเนี่ยน้องลองไปดูนะว่าสิ่งที่พี่ห้ามทำมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ไม่โพสต์ข้อความกล่าวหาหรือว่าด่าใครหรือนินทาใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นน้องๆลองกลับไปทบทวนดูอีกทีนึง แล้วก็ในส่วนถัดไปก็คือจะเป็น 5 เว็บไซต์ที่น้องๆสามารถไปหางานได้เลย บุคลิกภาพพร้อมแล้ว ไปดูเรื่องของเว็บไซต์ว่าเขาเนี่ยมีเว็บไซต์อะไรบ้าง แล้วก็อยากจะทำงานบริษัทไหน มีตำแหน่งให้เลือกเป็นแสนๆมีเป็นประเภทให้เลือกน้องลองเข้าไปดูได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่ได้ทิ้งคำว่า how to สื่อสารน้องลองไปดูว่าวิธีการที่จะโทรขอนัดสัมภาษณ์งานทำอย่างไร แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะไปสัมภาษณ์งานแล้วไป confirm เรื่องสถานที่เจอแล้วก็วันเวลาดีๆนะ อย่าลืมไปก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ส่วนระหว่างการสัมภาษณ์งานเนี่ยมักพี่ก็ได้ฝากไว้ในเรื่องของการแนะนำตัว แล้วก็อย่าลืมนะ 5 คำถามที่น้องๆจะต้องเตรียมก่อนไปสัมภาษณ์งาน ดู detail เยอะๆนะ เพราะว่าน้องหนีไม่พ้น 5 คำถามนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็จบด้วย after job interview วิธีการกล่าวขอบคุณ หรือว่าส่งอีเมลไปให้ผู้สัมภาษณ์งาน อันนี้ก็take note ไว้ดีๆนะคะ พยายามใส่ใจในรายละเอียดในการเขียนเรื่องแบบขอบคุณเรื่องขอเรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์เราในตำแหน่งอะไร แล้วก็เราพร้อมจะเริ่มงานเมื่อไหร่ ใส่ไปให้เต็มที่นะลูกนะ จีบกรรมการเข้าไว้ไม่ใช่จีบแบบเชิงชู้สาวนะคะ แต่จีบในแบบว่าเออหนูพร้อมจะเริ่มงานเลยค่ะ หรือไม่ก็หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ หนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังค่ะ นั่นเป็นวิธีการขอบคุณที่จะสร้างความประทับใจ หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์งานแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยคอร์สภาพรวมพี่หวังว่าน้องๆจะได้อะไรจากคอร์สนี้มากมาย แล้วก็หลังจากจบคอร์สนี้น้องๆอาจจะสงสัยว่า แล้วไงต่อล่ะพี่ ถ้าหนูยังไม่ได้ไปสมัครงานหนูอยากเจอพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะน้องๆก็สามารถทำเป็น ก็จะมีคลาสโปรเจกต์หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องน้องๆ สามารถอัดวิดีโอมาได้เลยว่าน้องๆ จะ present อะไรเกี่ยวกับตัวเอง หลังจากอัดวิดีโอปุ๊บ เหมือนกับว่าอย่างเช่นนะ ก็คือแบบเป็น self presentation เนาะจำได้ไหม 4 อย่างที่พี่บอกว่าจะต้อง present อะไรบ้าง แล้วก็อยากจะให้ลองตอบคำถาม 5 คำถาม อัดวิดีโอมา แล้วก็เดี๋ยวพี่อ่ะจะช่วยแก้ให้ แล้วก็จะลองตรวจให้ดูว่าเราควรจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่ไม่สะดวกจะอัดวิดีโอลองเขียนมาก็ได้นะคะ เป็นการ self presentation แล้วก็คำถามอีก 5 ข้อ เวิร์กช็อปเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 6 ข้อด้วยกันเนาะ ลองทำกันมาดูแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของพี่ได้นะคะ ตามที่ให้ไว้ใน presentation เลย แล้วก็ถ้าน้องๆสนใจที่จะทำเวิร์กช็อปก็คือเราก็จะมีวิธีการแบบทำให้ดูเลยว่าสอนดูแลผิวพรรณอย่างไร วิธีการเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ก่อนไปทำงาน จำลองสถานการณ์การสัมภาษณ์ ถามคำถามหรือว่าตรวจเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆ สามารถตามต่อที่เพจพี่ได้เลย เราจะมีเวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ ในทุกอาทิตย์นะคะเป็นวันเสาร์ของทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็จองคลาสเรียนเพื่อที่จะทำเวิร์กช็อปร่วมกันได้เลย ยังไงจบคลาสแล้วหวังว่าพี่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็จะ save เวลาให้กับน้องๆในการออกไปหางานแล้วก็ที่สำคัญเลยทำผิดเยอะๆ จะได้รู้ว่าถูกเป็นอย่างไร แล้วก็สู้ๆนะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ be the best version of yourself แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คือส่งข้อความหรือว่าโทรหาพี่ได้เลยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คอร์สหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ